สวัสดีพี่น้องเกษตรกร ที่รักทุกท่านรวมทั้งพี่น้อง ที่ชมคลิปนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันพ่อนะครับ ก็อยากจะมาชวนคุยชวนคิดนะครับพูดถึงในเรื่องของ โคนมอาชีพพระราชทานนะครับที่พระบาทสมเด็จ พระชนากาธิเบศรนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าของเราได้พระราชทานเป็นอาชีพของพี่น้องประชาชนคนไทย ก็ถือว่าสายพระเนตรพระองค์ท่านยาวไกลนะครับที่อยากจะให้ คนไทยได้ดื่มนมแท้ๆเขาเรียกว่านมจากเต้าดีกว่าเหล้าจากกลม ดื่มแล้วรื่นรมเพราะดื่มนมจากเต้า ดื่มแล้วงี่เง่าเพราะดื่มเหล้าหมดกลม ดื่มแล้วอกตรมเพราะดื่มนมผิดเต้า วันนี้ก็อยากจะเล่าถึงสถานการณ์นะครับว่าอาชีพพระราชทานที่พระองค์ท่านพระราชทานให้เกิดกำเนิดขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยที่อสคเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นศูนย์กลางของการ ส่งเสริมได้เป็นโครงการร่วมระหว่างไทยเดนมาร์กนะครับทางภาคเหนือก็เริ่มดำเนินการนะครับ ที่ศูนย์โคนมเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นจุดสำคัญซึ่งในเรื่องนมเนี่ยครับถือว่าเป็นเป็นเรื่องความมั่นคงของประเทศเหมือนกันนะครับ วันนี้จากสถานการณ์นะครับที่ได้รับผลกระทบกันมากมายก่ายกองนะครับก็เป็นห่วงนะครับ โคนมท่านรู้ไหมครับปัจจุบันนี้ โคนมในประเทศไทยเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราย นะครับ ลดลงนะฮะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้หลังมองย้อนไปประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่ารายนะครับ จำนวนประชากรโคนมณวันนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ หกแสน กว่าๆนะครับ ซึ่งในอดีตก็ หกแสน นะครับซึ่งสรุปแล้ว ถ้าเราประเมินตามตามหลักวิชาการเนี่ย ก็แสดงว่าเกษตรกรลดลงนะครับเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ขนาดของฟาร์มเนี่ยน่าจะใหญ่ขึ้นเพราะว่าปริมาณของประชากร โคนมก็ยังอยู่ที่ประมาณหก หกแสนตัวนะครับ แม่แม่โคนมที่พร้อมรีดนมนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับจากการสำรวจข้อมูลสำนักงานเศรษฐกิจนะครับก็ ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน สองแสนสี่หมื่น กว่าตัวเนี่ยนะครับไม่เกินนี้ น้ำนมที่ ผลิตได้ ต่อวันนะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าตันต่อวันนะฮะ ซึ่ง ถามว่ามีจำนวนมากไหมก็ไม่มากนะครับถ้า เป็นการบริโภคนมสดแท้ๆจากภายในประเทศเนี่ยก็มั่นใจว่า นมก็ยังไม่เพียงพอนะครับแต่เนื่องจากมีกลไกต่างๆที่ทำให้มีผลกระทบ ต่ออาชีพในเรื่องของการการเลี้ยงโคนมที่มีต้นทุนมากขึ้น นะครับทางภาครัฐก็พยายามนะครับ ไวๆเนี่ยครับก็มีการเพิ่มราคาของของนม นมที่นมนมพร้อมดื่มนะนมเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์นมเห็นว่าเพิ่มอยู่อีก หลายสตังค์อยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นการช่วยเกษตรกร ช่วยผู้ประกอบการหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้มันมีหลายๆอย่างที่เราอยากจะมองวันนี้เนี่ยครับเกษตรกรที่เลี้ยงโคนมอยู่นี่ก็ ถามว่า จากสถานการณ์เนี่ยซึ่งมันไม่น่าเชื่อ ทางในฐานะที่ผม ได้ทำศึกษาวิจัยอยู่เนี่ย ก็พอราคาโคเนื้อตกต่ำนี่ก็มีผลกระทบต่อโคนมเหมือนกันเพราะว่าราคาที่เกษตรกรเลี้ยงโคนมนะครับที่มีอายุที่จะจะเป็นปดหรือจะเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่าขายไม่ได้เหมือนกันราคาตกต่ำก็ทำให้เกษตรกรต้นน้ำนั้นต้องแบกภาระไปนะครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้น้อมระลึกถึงนะครับว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับ หลายๆเรื่องที่เราเจอนะครับก็เจอวิกฤตกันทั้งนั้นนะครับเกษตรกรก็ต่อสู้กันมานะครับหลายหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ เป็นวันดินโลกนะครับซึ่ง ในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรานี้ทรงคุณูปการกับโลกใบนี้มากนะครับท่านเป็นปราชญ์ทีเดียว วันนี้ผมอยากให้ทุกท่านน้อมรำลึกถึงที่พระองค์ท่านพระราชทานนะครับให้เป็นอาชีพกับคนไทยก็คือในเรื่องของอาชีพการเลี้ยงโคนม ที่เคยเมื่อ เป็นคำพูดที่บอกอาชีพพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงพระราชทานให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย เราต้องรักและหวงแหน ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการในด้านนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้เทใจนะครับขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ผู้เลี้ยงโคเนื้อผู้เลี้ยงกระบือ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับและพันเอ่อเรียกว่าฟันฝ่าผ่าวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับก็ ก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ